เรื่องดีๆ กับปตท.
วันนี้ขอร่วมสร้างโอกาสในการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชนจากโครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.นะครับ วันนี้ขอแนะนำให้รู้จักกับน้ำปลาหวานมะดันจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปมะดันจังหวัดนครนายก เป็นที่ทราบกันดีว่ามะม่วงน้ำปลาหวานเป็นของเคียงคู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน น้ำปลาหวานมะดันเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแปรรูปมะดันตำบลท่าทราย มีการคัดสรรวัตถุดิบชั้นดีจากแหล่งผลิตโดยตรง อาทิเนื้อมะดันจากนครนายกที่เป็นแหล่งเพาะปลูกมะดันที่ใหญ่ที่สุด ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมะดันที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยนำมาผสมรวมกับน้ำปลาหวาน รสชาติอร่อยถูกปากถูกใจคนไทยอย่างแน่นอนครับ จุดเด่นของน้ำปลาหวานมะดันก็คือ การนำมะดันสดๆมาล้างทำความสะอาด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไปในส่วนผสมของน้ำปลาหวานกวนให้เข้ากันได้รสชาติที่อร่อย อมเปรี้ยวอมหวาน สามารถเก็บไว้ได้นาน และได้รับมาตรฐานจากหลายหน่วยงานนะครับ เช่น อย. OTOP พัฒนาชุมชน และหน่วยงานอื่นๆ มากมาย สนใจสามารถสนับสนุนผ่านช่องทางออนไลน์ที่ www.chumchonyimdai.com และรับชมสินค้าชุมชนอื่นๆ ได้ที่ Facebook Page ชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.ครับ
ปตท.มุ่งมั่น ตั้งใจ ดูแลสังคม